เคยได้ยินชื่อพระผงกระดูกผีกันไหมครับ นี่ไม่ใช่พระเครื่องที่เราคุ้นเคย แต่เป็นวัตถุมงคลที่ถูกสร้างขึ้นจากมวลสารที่คุณอาจจะคิดว่ามีจริงหรอ สิ่งนั้นคือเถ้ากระดูกของมนุษย์จริงๆครับ สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่กับรายการนะโมพุทธายะ รายการที่จะพาทุกคนเดินทางข้ามเวลาไปเจาะลึกประวัติศาสตร์ พระเกจิ ความเชื่อความศรัทธา กับผมฟุกปัทพล พิธีกรดำเนินรายการครับ ในการบูชาชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ มีประวัติมายาวนานมากครับ และปรากฏในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกตั้งแต่สมัยโบราณ โดยหลักแล้วความเชื่อนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการบูชาบรรพบุรุษ หรือการบูชาบุคคลสำคัญทางศาสนานั่นเองครับ แนวคิดหลักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือ พลังที่ยังไม่สลายไปนั่นเองครับ ลองคิดเล่นๆดูนะครับว่า คนเหล่านี้คือบุคคลที่ไม่ธรรมดา เขาอาจจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นผู้ที่มีบารมีสูงส่งครับ ซึ่งเมื่อเขาจากไปแล้วเนี่ยผู้คนก็ยังเชื่อว่าพลังทางจิตวิญญาณ ความศักดิ์สิทธิ์ หรือบารมีของเขาเหล่านั้นเนี่ยยังคงสถิตอยู่ในชิ้นส่วนร่างกาย อย่างกระดูกเส้นผมหรือแม้แต่ฟันนั่นเองครับ วัตถุเหล่านี้จึงกลายเป็นเรลิก หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าพระธาตุนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงเรากับบุคคลศักดิ์สิทธิ์และมอบความรู้สึกของการคุ้มครอง ความเป็นสิริมงคล และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองครับ อย่างในพุทธศาสนาเราเนี่ยก็จะมีการบูชาพระธาตุนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยครับ โดยเฉพาะพระธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แปรสภาพเป็นผลึกใสคล้ายแก้ว หลังจากการถวายเพลิงพระบรมศพ ซึ่งก็เชื่อกันว่าการได้บูชาพระธาตุนั้นเนี่ยเสมือนเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยตัวเอง และก็ยังเชื่อว่าพระธาตุเนี่ยมีพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ในการคุ้มครองรักษาครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าพระผงกระดูกผีเนี่ยก็มีความคล้ายกับสิ่งที่เรากล่าวมาครับ แต่อาจจะมีสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง เพราะความจริงแล้วพระผงกระดูกผีนั้นเนี่ยได้มีส่วนผสมของเถ้ากระดูกคนตาย เอ้า แล้วมันแปลกยังไงใช่ไหมครับ แต่เถ้ากระดูกของคนตายที่นำมาทำเป็นมวลสารนั้นเนี่ย โดยส่วนมากแล้วจะเป็นของคนที่ตายโหงเท่านั้นครับ พอฟังแล้วรู้สึกขนลุกกันไหมครับ ถ้าพูดถึงพระผงกระดูกผีเนี่ยก็จะมีหลายผู้สร้างนะครับ แต่ที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับหนึ่งเลย ก็ต้องเป็นพระผงกระดูกผี พระอาจารย์หนูวัดโพธิ์นั่นเองครับ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่หนาหูเนี่ยจึงเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับว่าต้องเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นครับโดยพระอาจารย์หนูนั้นท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ไม่ธรรมดาเลยครับ ซึ่งภูมิหลังของท่านเนี่ยมีวิชาอาคมที่เข้มขลังมากครับท่านมีพื้นเพเดิมเป็นชาวสุรินทร์นะครับและมีเชื้อสายเป็นชาวเขมรและอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าสายเขมรเนี่ยค่อนข้างเลื่องลือด้านไสยศาสตร์เป็นอย่างมาก ซึ่งก็ทำให้ท่านเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านวิชาอาคมและไสยศาสตร์ของเขมรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นวิชาอาคมของเขมรจากภาพยนตร์หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นลองของพนอและอื่นๆอีกหลายเรื่องครับ ซึ่งตามคำบอกเล่าก็คือท่านเนี่ยได้เดินทางมาศึกษาพระธรรมที่วัดโพหรือวัดพระเชตุพนในกรุงเทพนั่นเองครับและท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นั่นครับ ซึ่งวิถีปฏิบัติของท่านเนี่ยก็จะแตกต่างจากพระรูปอื่นๆครับท่านเป็นพระที่ค่อนข้างเก็บตัวเงียบไม่ค่อยสุงสิงกับใครและก็มักจะอยู่แต่ในกุฏิเพื่อทำพิธีกรรมตามตำราวิชาอาคมที่ท่านร่ำเรียนมาเพียงลำพังครับเพราะวิชาที่ท่านใช้เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์และของอาถรรพ์ครับ ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศในกุฏิของท่านดูวังเวงและน่าเกรงขามจนไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปหาครับแต่ก็เป็นที่รับรู้กันในหมู่ชาวบ้านว่าท่านเนี่ยมีวิชาอาคมที่แกร่กล้ามากครับ จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2485 ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางการปกครองในขณะนั้นกลายเป็นเป้าหลักในการโจมตีทางอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตรครับ เพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่กองทัพญี่ปุ่นใช้เช่น ทางรถไฟสะพานและท่าเรือต่างๆซึ่งการทิ้งระเบิดนี้มีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งมีการรบกันและเกิดศพทหารเป็นจำนวนมากครับพระอาจารย์หนูท่านจึงตัดสินใจใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีอยู่สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาครับโดยมีจุดประสงค์บางอย่าง แท้ที่จริงแล้วนั้นที่พระอาจารย์หนูท่านเดินทางมาเพราะเหตุผลอะไรกันแน่เพราะต้องบอกว่าประวัติการเดินทางมาของท่านนั้นไม่ชัดเจนว่าเป็นปีไหน แล้วในช่วงนั้นเนี่ยหันไปทางไหนก็คงเจอแต่ภัยสงคราม แล้วเหตุใดท่านจึงไม่ธุดงค์ออกไปจากเขตนั้นครับแต่ท่านกลับอยู่ที่นั่นเพื่อสร้างพระผงกระดูกผี ต้องบอกก่อนว่าในสมัยนั้นเนี่ยวัดสะเกศจะเป็นที่เผาศพของทหารในช่วงสงครามโลกครับ ซึ่งพระอาจารย์หนูท่านก็ได้ให้เณรไปขนเถ้าอังคารมาจากวัดสะเกศแต่มีข้อแม้ว่าต้องขนมาให้แล้วเสร็จก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นครับเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหตุไม่ดีก็เป็นได้แล้วท่านก็ได้นำผงกระดูกของทหารซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นมวลสารของมนุษย์ที่ตายโหงนั่นเองครับ แล้วก็ได้ผสมกับมวลสารต่างๆ เช่นผงวิเศษ 5 ประการ ได้แก่ ผงพุทธคุณ ผงปัทมัง ผงเมตตา ผงตีนิสิงเห และผงมหาราช และยังมีว่านวิเศษต่างๆ รวมถึงว่านโพงด้วยนะครับ ซึ่งว่านโพงเนี่ยในอดีตก็เชื่อกันว่า ว่านโพงหรือว่านกระสือจะมีวิญญาณสิงสู่ครับ ซึ่งจะขึ้นตามป่าแถวภาคอีสานบ้าง ภาคเหนือบ้าง โดยได้รับความนิยมจากผู้ที่มีวิชาอาคมเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งชาวบ้านมักจะเห็นแสงสีแดงกล่ำบนแสงสีเขียวในตอนกลางคืน พระอาจารย์หนูท่านก็ได้นำมาบดรวมกันเป็นมวลสารสร้างพระผงกระดูกผีนั่นเองครับ แล้วทำไมถึงต้องสร้างพระผงกระดูกผีขึ้นมา คำถามนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ซึ่งการสร้างพระผงกระดูกผีนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีจุดประสงค์หลักเพื่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่เพียงอย่างเดียวครับ แต่มีมิติทางความเชื่อที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ โดยเหตุผลที่พระอาจารย์หนูท่านสร้างพระผงกระดูกผีเนี่ยก็เชื่อกันว่าท่านเนี่ยต้องการที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณตายโหงให้ไปผุดไปเกิด เพราะตามความเชื่อโบราณ การนำกระดูกของผู้ที่ตายโหง ซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหัน หรือผิดธรรมชาติ มาผสมในมวลสารศักดิ์สิทธิ์และสร้างเป็นองค์พระ ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านั้นครับ และการนำผงกระดูกซึ่งเป็นวัตถุอาถรรพ์มาผสมกับผงพุทธคุณและว่านศักดิ์สิทธิ์ ก็คือการนำพลังแห่งสองขั้วมาผนวกรวมกันนั่นเองครับ พลังอาถรรพ์จากกระดูกจะถูกควบคุมและแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นพุทธคุณโดยพิธีกรรมที่ถูกต้อง ซึ่งก็ทำให้วัตถุมงคลนี้มีทั้งพลังป้องกันสิ่งชั่วร้าย และพลังแห่งความเป็นมงคลควบคู่กันไปครับ และอีกประการหนึ่งก็เป็นการสร้างวัตถุมงคล ให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของทหารไทยเรานั่นเองครับ แล้วทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระผงกระดูกผีนั้นมีอะไรบ้างล่ะ ซึ่งตามความเชื่อของผู้บูชาและประสบการณ์ที่เล่าขานกันมานะครับ อิทธิฤทธิ์ของพระผงกระดูกผีเนี่ยที่เกิดขึ้นกับผู้ครอบครองนั้น จะมีความเด่นชัดในหลายด้านมากครับ เรามาเริ่มกันในด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาดปลอดภัยกันก่อนเลยครับ ซึ่งนี่ก็คืออานุภาพที่โดดเด่นที่สุดของพระผงกระดูกผีครับ เชื่อกันว่ามีพลังในการป้องกันอันตรายจากศาสตราวุธ มีด ปืน หรือแม้ภัยจากอุบัติเหตุ เหตุผลหนึ่งที่คนเชื่อกันคือ พลังของดวงวิญญาณที่สถิตในองค์พระจะคอยคุ้มครองป้องกันผู้เป็นเจ้าของไม่ให้ได้รับอันตรายจากพยันตรายต่างๆ ซึ่งมีความเชื่อว่าจะมีสิ่งคุ้มครองเราที่เรามองไม่เห็นครับ บางคนเนี่ยเมื่อถึงคราวเกิดอันตราย ก็จะมีสิ่งดลใจให้พ้นภัยจากสิ่งนั้นครับ โดยวิญญาณเหล่านั้นจะไม่ปรากฏตัวให้ผู้ครอบครองเห็นนะครับ แต่จะให้เห็นเฉพาะผู้ที่ปองร้ายเท่านั้นครับ ส่วนในด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภ พลังแห่งความเมตตาที่แผ่ออกมาจากองค์พระจะส่งผลให้ผู้ครอบครองเป็นที่รักใคร่และเอ็นดูจากคนรอบข้าง ในด้านโชคลาภก็เชื่อกันว่าดวงวิญญาณที่ถูกนำมาสร้างเป็นพระ เมื่อได้รับการยกระดับขึ้นแล้ว ก็จะสามารถดลบันดาลโชคลาภและความสำเร็จให้แก่ผู้บูชา ที่หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ แต่ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ส่วนในด้านการเสริมพลังทางจิตใจสำหรับผู้ที่มีพระผงกระดูกผีในครอบครอง การระลึกถึงพระเครื่องนี้จะสร้างความเชื่อมั่นและความกล้าหาญให้แก่ตนเองในยามที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากครับ นอกจากนี้การหมั่นทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้แก่วิญญาณในองค์พระ ยังเป็นการฝึกจิตให้มีเมตตาและเป็นกุศลอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีทางใจอย่างหนึ่งครับ แต่อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเหล่านี้เป็นเรื่องของศรัทธาส่วนบุคคลนะครับ พุทธคุณที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อผู้บูชามีจิตใจที่ดีงาม และประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมด้วยครับ แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มีอยู่เรื่องหนึ่งที่สยองขวัญเกี่ยวกับทหารไทยที่ห้อยพระผงกระดูกผี นั่นก็คือเรื่องของทหารผีครับ ทหารญี่ปุ่นที่ว่าแน่ยังต้องผวา เมื่อเจอกับเหล่าทหารไทยที่แขวนพระผงกระดูกผีอยู่ที่คอ ไม่ว่าจะโดนยิงไปกี่นัด ล้มลงไปกี่ครั้ง พวกเขาก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้เสมอ ราวกับว่าเป็นอมตะ หรือว่าจะมีอะไรบางอย่างที่คอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา ทหารญี่ปุ่นถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก และเรียกพวกเขาว่าทหารผี เพราะความเชื่อว่าถ้าคนไม่ตาย มันจะต้องเป็นผีเท่านั้น เรื่องราวความคงกระพันชาตรีนี้ ก็เป็นที่กล่าวขานกันปากต่อปาก และกลายเป็นตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบันครับ หลายคนอาจจะรู้จักพระผงกระดูกผี ในฐานะพระเครื่องที่ช่วยป้องกันภัยอันตราย ให้ผู้บูชารอดพ้นจากความตายได้ แต่ความจริงแล้วอานุภาพของพระผงกระดูกผีนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่การคุ้มครองอย่างเดียวนะครับ เพราะผู้ที่ได้นำไปบูชามักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขออะไรก็มักจะได้สมหวังเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือความปรารถนาอื่นๆที่อยู่ในใจ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ พลังนี้ไม่ได้มาแบบไม่มีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะเมื่อเราสมหวังแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเถ้ากระดูกนั้นด้วย ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การทำบุญธรรมดา แต่เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นและคนตาย และยังแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อผู้ที่ช่วยให้เราสมหวังครับ เพื่อคลายความกังวลเกี่ยวกับส่วนประกอบของพระผงกระดูกผี ผมจะเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่า พระอาจารย์หนูเนี่ยท่านได้ประกอบพิธีพีกรรมถูกต้องตามตำราทุกประการ สิ่งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าวิญญาณได้รับการปลดปล่อย ปลุกเสก และเปลี่ยนแปลงให้เป็นเทพผู้พิทักษ์ ผู้มีเมตตา ส่งผลให้ได้รับคุณอย่างเดียว เรื่องโทษยังไม่เคยปรากฏ ซึ่งเป็นการยืนยันสถานะของพระเครื่อง ในฐานะวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาซึ่งคุณประโยชน์ โดยขจัดความกลัว ที่อาจเกิดขึ้นจากส่วนประกอบที่ผิดแปลกไปครับ ซึ่งถ้าพูดถึงความนิยมในตลาดปัจจุบัน พระผงกระดูกผียังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมที่เชื่อในพุทธคุณและพลังอาถรรพ์ โดยเฉพาะรุ่นที่มีประวัติชัดเจน และสร้างโดยเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งพระผงกระดูกผีที่เป็นที่นิยมก็จะเป็นพระผงกระดูกผี พระอาจารย์หนูวัดโพธิ์ซึ่งถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยใช้เถ้าอัฐิของทหาร และชาวบ้านที่เสียชีวิตในเวลานั้น พระผงกระดูกผีวัดโพธิ์มีการสร้างในหลากหลายพิมพ์เป็นอย่างมากครับ ซึ่งสะท้อนถึงความเร่งรีบและปริมาณความต้องการที่สูงในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 พระอาจารย์หนูได้สร้างนั่งพิมพ์มาตรฐานที่เป็นที่รู้จักและพิมพ์อื่นๆ ที่อาจแกะขึ้นอย่างเรียบง่ายโดยชาวบ้านหรือลูกศิษย์ซึ่งเรียกกันว่านอกพิมพ์ เพื่อตอบสนองความต้องการที่เร่งด่วนครับ การที่พระเครื่องถูกผลิตขึ้นมาภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินและเร่งด่วนแบบนี้ทำให้เกิดความหลากหลายของแม่พิมพ์ และถือเป็นของแท้ในยุคเดียวกันครับ ซึ่งในบรรดาพิมพ์ที่หลากหลาย มีพิมพ์หลัก2พิมพ์ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นพิมพ์มาตรฐาน และเป็นที่นิยมในวงการพระเครื่องครับ พิมพ์ที่ 1 พิมพ์สมเด็จ ลักษณะเด่นเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่หายากมากที่สุด เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในยุคต้นของการสร้างพระผงกระดูกผี เนื้อหาของพระพิมพ์สมเด็จมักจะมีความจัดจ้าน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ง่ายต่อการสังเกต ส่วนในความนิยมก็ถือว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานครับ และเป็นที่ต้องการอย่างสูงในหมู่นักสะสม เนื่องจากความหายากและเป็นพิมพ์ที่สร้างในยุคแรกๆ ราคาในตลาดสะสมมักจะสูงกว่าพิมพ์อื่นๆ พิมพ์ที่ 2 พิมพ์พระปิดตา ลักษณะเด่นเป็นอีกหนึ่งพิมพ์มาตรฐานที่ได้รับความนิยม โดยรวมแล้วพิมพ์พระปิดตา เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และมีจำนวนการหมุนเวียนในตลาดค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับพิมพ์พระสมเด็จครับ โดยมูลค่าการเช่าบูชาพระผงกระดูกผี พระอาจารย์หนูวัดโพนั้น มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสน อยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ขององค์พระด้วยส่วนหนึ่งครับ ซึ่งถ้าพูดถึงประเด็นดราม่าเกี่ยวกับพระผงกระดูกผีก็คงมีอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เป็นยุคของโซเชียลมีเดียทำให้ได้เห็นมุมมองที่หลากหลายขึ้น ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนของดราม่ายิ่งขึ้นไปอีกครับ ซึ่งมุมมองของคนปัจจุบันต่อพระผงกระดูกผี เท่าที่ผมศึกษา คนรุ่นใหม่มักจะมองพระผงกระดูกผีจากหลายมุมมอง และมีเหตุผลประกอบมากขึ้น ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆครับ กลุ่มที่ให้คุณค่าด้านประวัติศาสตร์ และความเชื่อ กลุ่มนี้มักจะมองว่าพระผงกระดูกผีเป็นของเก่าที่มีเรื่องราวและที่มาที่น่าสนใจ โดยเฉพาะพระที่สร้างโดยเกจิอาจารย์ดังในอดีต อย่างพระอาจารย์หนูวัดโพธิ์ พวกเขาเชื่อในพลังอธิษฐานจิตและพิธีกรรมที่ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องของการใช้ซากศพ เพื่อไสยศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของเมตตาและความเชื่อในการเกื้อกูลกัน พระผงกระดูกผีจึงเป็นของหายากและมีคุณค่าทางจิตใจสูงสำหรับคนกลุ่มนี้ครับ กลุ่มที่มองด้วยความสงสัยและไม่เชื่อถือ กลุ่มนี้อาจมองว่าการเอาชิ้นส่วนมนุษย์มาทำวัตถุมงคลเป็นเรื่องผิดปกติ และขัดกับหลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงคำสอนของพุทธศาสนา พวกเขามองว่านี่คือเรื่องไสยศาสตร์ที่ไร้เหตุผล และอาจเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงได้ง่ายครับ อีกประเด็นหนึ่งคือพวกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของศีลธรรม และการให้เกียรติผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก กลุ่มที่มองว่าเป็นกระแสแฟชั่น ในยุคนี้ความเชื่อถูกปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์มากขึ้น พระเครื่องจึงเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นที่สะท้อนตัวตนสำหรับคนกลุ่มนี้ พระผงกระดูกผีอาจเป็นแค่ของหายากที่มีเรื่องราวให้พูดถึงในโซเชียล แต่ก็มีแนวโน้มที่จะมองหาของมงคลที่เข้าถึงง่ายกว่า และไม่มีเรื่องราวที่น่ากลัวเท่า โดยสรุปแล้ว พระผงกระดูกผียังคงเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักสะสม และผู้ที่ศรัทธาในพุทธคุณเฉพาะด้าน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องการซื้อขายที่อาจเจอของปลอมได้ ซึ่งเราควรศึกษาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ก่อนตัดสินใจเช่าบูชาครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาที่มีมาอย่างยาวนาน ในสังคมวัฒนธรรมไทย การที่ผมนำเสนอไปไม่ได้กล่าวหาหรือโจมตี หรือนำพาให้ทุกคนเชื่อทั้งหมดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ชมทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกกับเนื้อหาที่ผมนำเสนอให้รับชมวันนี้นะครับ สำหรับ EP หน้าผมจะนำเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ฝากติดตามได้ในรายการนะโมพุทธายะ ทางช่อง YouTube Thairath Studio และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ